วัสดีครับตอนนี้อยู่ช่อง copter channel เองนะครับ คลิปนี้อาจจะไป ช้าหน่อย อันนี้คือตอนกลางคืนเลยนะทุกคน ทุกคนก็มีอะไรให้ดูกัน จะให้ทุกคนเลือกว่าทุกคนชอบอันไหนมากที่สุดอ่ะ เอาแบบแรกผมจะรีวิวก่อนนะ ผมขยับกล้องให้ โอเคเห็นกันแล้วนะ อันแรกคือรถนะคะ อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ถอยไปข้างหลังไม่ไป แต่ถ้าถอยไปข้างหน้านะ ชาร์จไปข้างหน้าโอ้ทุกคนทุกคนกล้องหล่นกล้องหล่น กล้องหล่นกล้องหล่นไม่มี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอุ้ยหล่นอีกแล้วทุกคน มันจะพังกันแล้วนะครับชิ้นแรกก็ผ่านแค่นี้ ชิ้นที่สอง เป็นเรือเหมือนกัน อันนี้จ้องชาร์จข้างหลังครับ ซื้อมานานแล้วนะ อันนี้ก็ เป็นรถชาร์จนะ รถชาร์จซึ่ง อันนี้คือผมขออนุญาตเล่าประวัติก่อนเผื่อใครจะคิดได้นะ ประวัตินี้คือผมเคยทำคลิปลงไปแล้วเกี่ยวกับอุ๊ย เห็นแล้วอะ เคยทำคลิปลงผมเคยเอาคลิปผมเคยเอาลงแล้วนะครับ อันนี้นะ ซึ่งอันนี้นะทุกคน มันจะเป็น สิ่งที่ มันอยู่ตั้งแต่ผมยังผู้ติดตามไม่ถึง100ไม่ถึง50ด้วยซ้ำนะทุกคน สิ่งนี้ก็คือ อันนี้ทุกคนจำได้กันใช่ไหม อ่ะใครยังไม่เคยดูผู้ติดตามยุคใหม่ของผม ผู้ติดตามตั้งแต่ยุคก่อนๆจะเคยดูกันแล้วอ่ะคนดู10กว่าคนเองไม่ถึง100เลย ทุกคน ใครที่ดูคลิปนี้ช่วยไปดูคลิปนั้นกันหน่อย ไปดูคลิปนั้นกันให้มันแบบไอ้นี่มารัวๆอะไรอย่างนั้นนะ ให้ยอดวิวมันขึ้นหน่อยทุกคนเนาะก็อยากได้ยอดวิวกันหน่อยนะ <coughs> นี่ผมทำอันนี้นะ ชิ้นสุดท้ายนะคลิปนี้จบเร็วมาก ผมก็เลยทำเป็น short เนาะ ไม่น่าลง short ได้หรอกแต่อันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปวิดีโอแบบกดจอสั้น รีวิวอันนี้ไปแล้วกัน เป็นไข่มังกรให้หาลูกเล่นเอาเองนะทุกคน ผมเปิดคอมเมนต์ให้อ่ะ ใครอยากให้รีวิวอันไหนแบบเจาะจงเลยแบบเจาะลึกเลยว่าประวัติมายังไงแล้วมันทำยังไงได้ทำอะไรได้บ้าง อ่ะบอกพิมพ์ในคอมพิมพ์อันนี้มาเป็นไข่สามารถแปลงร่างได้ซึ่งผมจะไม่บอกถ้าคุณอยากดู ไลค์ถึง15ไลค์ 15ไลค์ 15ไลค์ยอดวิว เอายอดวิวด้วยนะคน 15ไลค์ยอดวิว250อ่ะ ไม่เกินมือทุกคนหรอกทุกคนตอนนี้ผู้ติดตามผมก็200แล้วนะอาจจะขึ้นนิ่งไม่ง่ายไม่ยากหรอก แต่ไลค์15เนี่ย น่าจะนานกันหน่อยแต่ ถ้าใครดูเกิน250แล้วก็ ใครอยากดูมังกรก็15มังกร15ครับ อันนี้ก็15 15 15ทุกตัวเลยแต่ นะแต่นะทุกคนแต่ ผมจะคัดคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ไหน มีคนกดใจมากที่สุด อ่ะยอดนิยมที่สุดนะครับ แล้วคลิปนั้น ไม่ใช่แล้วคอมเมนต์นั้นนะครับเขาทุกคนห้ามพิมพ์เรื่องอื่นมานะ ผมถ้าเป็นเรื่องอื่นผมจะไม่นับนะครับ ให้พิมพ์มาว่าไข่มังกรหนึ่งไข่มังกร พิมพ์มานะพิมพ์มาว่าไข่มังกรนะครับ เอาไข่มังกรครับแบบนี้แล้วก็ เอารถเหลืองค่ะเอารถเหลืองครับ ส่วนอันนี้เอารถเรือครับส่วนอันนี้เอาพีระมิดครับรูบิกพีระมิดครับ คอมเมนต์ไหน คนดูคนกดหัวใจกดไลค์มากที่สุด เป็นยอดนิยมที่สุดครับ ผมจะปักหมุดให้คลิปคนนั้น จะปักหมุดให้ด้วยกดใจให้ด้วยกดไลค์ให้ด้วย คลิปไหนเยอะสุดภายใน ตอนที่มันถึงครับแต่อาจจะลง late ๆกันนิดนึงนะ late ๆกันนิดนึงก็ตอนนั้นเดี๋ยวผมก็ทำให้นะ แต่ถ้าลืม late ไป สักวันสองวันก็คงไม่เป็นไรกันหรอกนะทุกคนเนาะ ก็ผมยุ่งจริงๆผมถ่ายคลิปบ่อยมากเลยงั้นก็คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย